ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินผู้นำไต้หวันสาธารณจีนเดินทางไปตรวจเยี่ยมสำนักข่าว Military News Agency หรือ เอ็ม เอ็น เอ และหนังสือพิมพ์เยาวชนซึ่งเป็นสื่อของกองทัพไต้หวันเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่เหล่าทหารเฉินอิงจูผู้สื่อข่าวหญิงที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อต้นปีที่ผ่านมาได้มอบภาพการ์ตูนที่เธอวาดขึ้นเองให้ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินซึ่งผู้นำไต้หวันได้อวยพรให้เธอหายเป็นปกติในเร็ววันประธานาธิบดีไช่อิงเหวินยังลองทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าว
现在就在我们国军录制一分钟报新闻的摄影了。
นับเป็นผู้นำไต้หวันคนแรกในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมสำนักข่าวของกองทัพโดยสำนักข่าว เอ็ม เอ็น เอ ได้จัดทำเสื้อยืดที่สกรีนภาพประธานาธิบดีไช่อิงเหวินไว้ด้านหน้าเพื่อส่งมอบเป็นของที่ระลึกให้แก่ผู้นำไต้หวันในโอกาสที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ด้วยสำหรับสำนักข่าว เอ็ม เอ็น เอ เป็นสำนักข่าวที่มีหน้าที่นำเสนอข่าวสารและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบถึงภารกิจต่างๆของกองทัพ อัญชันทรงพุทธรายงาน